สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ กลุ่มสิทธิมนุษยชนของลาวและไทยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานั้นก็ได้เข้ารายงานสถานการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งในลาวและไทยนะครับ ต่อเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาที่อาคารรัฐสภากรุงวอชิงตันดีซีเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานะครับ โดยตัวแทนของทั้งสองประเทศก็ได้เสนอ และก็เรียกร้องให้สหรัฐอเมริกานั้นเข้าไปมีบทบาทในการหยุดยั้งการละเมิดสิทธิมนุษยชน และเร่งส่งเสริมการปกครองในระบบประชาธิปไตยในสองประเทศ เมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาที่อาคาร Rayburn House of Representatives ซึ่งเป็นที่ทำงานของรัฐบาลสหรัฐในกรุงวอชิงตันดีซี องค์กรสิทธิมนุษยชนทั้งลาวและไทย นำโดยกลุ่มประชาธิปไตยลาวใหม่ กลุ่ม RedUSA กลุ่มภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน และกลุ่มคนไทยผู้รักประชาธิปไตยในหลายรัฐของสหรัฐอเมริกา ได้รวมตัวกันเพื่อเข้าร่วมประชุม รายงานสถานการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นทั้งในลาวและไทย โดยมีการนำเสนอสถานการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งสองประเทศ พร้อมข้อเรียกร้องผ่านไปยังเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐที่เข้าร่วมรับฟังเพื่อให้รัฐบาลทั้งสองประเทศนั้นหยุดการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยเร็ว โดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับ กลุ่มสิทธิมนุษยชนไทยได้เรียกร้องให้รัฐบาลทหารปฏิบัติการตามหลักการสิทธิมนุษยชนสากล ด้วยการยกเลิกกฎหมายที่เป็นเผด็จการทั้งหมด เช่นมาตรา 44 มาตรา 112 ปล่อยนักโทษทางการเมืองทั้งหมด รวมไปถึงการยุติการข่มขู่คุกคามประชาชนที่แสดงความคิดเห็นทางการเมือง และยุติการคุกคามผู้คุมสื่อมวลชน รวมไปถึงให้รีบจัดการเลือกตั้งที่โปร่งใสและเป็นธรรมโดยเร็วด้วย
คนลาวทุกคนเนาะ son of คนลาว <laughs> น้อยเนาะบ่แบ่งแยกกันว่าจะเป็นผู้ใดขอให้เฮามีใจฮักชาติก่อนฮักกันก่อนให้เป็นคนลาวกันเนาะแล้วก็พี่น้องไทยคือกันขอนมัสการครูบาอาจารย์เนาะบางคนก็จะเข้าใจภาษาลาวอยู่เนาะก็เฮาก็เป็นโดยมาจากบ่อนเดียวกันนั่นแหละเนาะบ้านเมืองเฮากับปัญหาก็จะให้ก็จะแนะนำป้าเพิ่นมานำเพราะว่าจะให้สติของเฮามีปากมีเสียงพร้อมป้าเพิ่นชื่อเกตมณีสุขศิลป์โอเคขอแนะนำตัวเพิ่นเนาะแล้วอยากให้ทุกคนยกมือขึ้นเนาะยกมือขึ้นก่อนยกมือกำหนึ่งข้าน้อยจะขอถามคำถามเนาะโอเค How many of you experience crackdown on freedom? ถ้านี่มันบ่เกี่ยวขอให้เอามือลงโอเคเอาขอให้ทุกคนยกมือขึ้น Everyone, please raise your hand. And if this apply to you, please bring down your hands, okay? Crackdown of freedom of peace, freedom of assembly, freedom of assembly. If this doesn't apply to you, put your hand down. Okay? All right. Arrest of innocent people, get arrested. If this doesn't apply to you, put your hand down. All right. Government sanction, arrest and disappearance of people put in prison. If this doesn't apply to you, put your hand down. Okay. Recent intimidation and arrest of citizen and violation of your freedom. If this doesn't apply to you.
ที่ได้มาที่นี่ค่ะ P. Chow asked me to tell three human rights cases. This won't be boring. It's a quite horrifying story. Thailand's Orwellian nightmare, three cases. The first case is Kritsada Kunasen, a 27-year-old woman, a leader of the Red Shirts, was one of thousands taken away for arbitrary detention at an undisclosed location after the May 2014 coup conducted by General Prayut Chan-o-cha. Kritsada's family was frantic because, unlike most of the others, she wasn't returned within the 7 days the junta gave themselves to legally detain someone. But on the 28th day of her detention, she appeared on TV and she gave a chilling interview. Wearing an anxious smile, she insisted she had been treated well by the military, that everything was great, and that she'd spent her time watching TV and playing on the internet.
And that, in fact, at one point, the soldiers had let her go, but that she had asked to stay longer. It was unclear what the junta hoped to gain by airing this totally implausible story. It was impossible to know whether they stupidly expected people to believe their story or whether they wanted to terrify people with their amazing powers to extract compliance. Kritsada escaped the country and from safety told a completely different story. She had been blindfolded the whole time she was in custody, her hands tied behind her back. Even when she went to the bathroom, a female soldier had to pull down her pants. The soldiers even bathed her, which she said she considered sexual harassment, and she could hear a man's voice in the background while they bathed her. They slapped her, and at certain points they put a plastic bag over her head and suffocated her into unconsciousness. She awoke to the words, "Is she dead yet?" The junta threatened her to stop giving interviews from abroad, saying they would charge her with further crimes if she kept talking. But opposing the junta is not a crime outside of Thailand, so the junta accused her of supplying guns to a group of five who had just confessed to being the so-called Men in Black from 2010. This strategy repeats itself in the recent Ma Noi case. But the men accused of being Men in Black soon rescinded their confession, saying they had been tortured, threatened with execution, blindfolded, beaten, suffocated, buried up to their necks, and given electric shocks while in military custody. We actually know how to prevent this type of thing. And the next case is that of, is very recent, the case of Chaiyaphum Pase. Chaiyaphum Pase was a stateless hill tribe boy of Lahu ethnicity, born in Thailand, but not actually a Thai citizen, as is the case with many hill tribe people. Chaiyaphum was shot dead by soldiers last month at a military checkpoint. The military claimed they had found drugs hidden in the car in which he was a passenger, that Chaiyaphum had run from them, and when they pursued, he had pulled out a hand grenade to throw at them. Chaiyaphum's many friends immediately began to shout that this was impossible. It turns out this was not just any hill tribe boy. He was a famous community activist, singer, and short filmmaker. People knew his positive songs, which advised, if you are stateless, there's still much you can do for society. Even if you are stateless, you still have breath, life, and dreams. Be proud of who you are. His short films had been seen on Thai PBS. Even the most conservative Thai newspapers were scandalized. The story announcing Chaiyaphum's death in The Nation used a picture of him wearing a T-shirt with a dove on it that said, "Peace."
Voice TV then aired an investigative report interviewing witnesses who stated they had seen Chaiyaphum being severely beaten by soldiers and that he ran from them to escape the beating, and that's when he was shot. In response to these reports, the junta banned Voice TV channel from the air for 1 week for biased reporting. Multiple surveillance cameras had caught footage of the incident, but the government said it would not release the footage. They had to check it first. And last is a story very close to my heart, Pai Dao Din. First of all, congratulations to Pai Dao Din, who is the 2017 winner of the Gwangju Prize for Human Rights. And in fact, that is not even the first human rights prize that Pai Dao Din won. I read in the Bangkok Post that he won a prize in 2014, I think it was, for the work that his group Dao Din did with environmental activism. 25-year-old Pai, a law student and human rights and pro-democracy activist with the group Dao Din, was arrested for sharing a BBC Thai news article about Thailand's new king on Facebook. For this, he was charged with lese majesty, insulting royalty, which carries a 3 to 15-year sentence. Pai has been in jail since right before Christmas, when his bail was revoked for making a sarcastic comment about the junta. The Thai government has no right to lock up people who read and share the news. To the world, Pai Dao Din looks like American civil rights activist Rosa Parks. Rosa Parks, who was taken off to jail when she refused to give up her seat on the bus for white people. Both Rosa Parks and Pai Dao Din broke a rule that should never have been a rule. Laws should apply equally to all. There should not be a law that favors white people over black people. Similarly, there should not be a law lese majesty that causes hundreds to go to jail, and I should add thousands to flee the country and be exiles like many of the people here in this room, ruining thousands of lives. There should not be a law that causes hundreds to go to jail to protect a few members of the royal family. According to the UN Universal Declaration of Human Rights, freedom of expression is an international human right that cannot be taken away, not even by an anti-blasphemy law, such as Thailand's Article 112. The BBC article that Pai shared about the king is unflattering, but completely true. As the article states, many of Vajiralongkorn's close associates in recent years have died under mysterious circumstances. But more shocking information has just made it into the public domain. The king has a secret prison at his palace where Jumpol Manmai and others have been held.
And I actually translated the documents into English, and I've seen them, and the evidence is 100% solid. Vajiralongkorn's third wife, the ex-princess Suratsami, is missing, and we have heard that she is dead. Others say she is alive but being abused. It would take North Korean-style oppression to suppress all the open secrets of Vajiralongkorn that he has to hide. Instead of protecting the king from Pai Dao Din, Thailand should be protecting Pai Dao Din and all Thais from a king who attacks his enemies with the ruthlessness and frequency of a Vladimir Putin. The similarity between Vajiralongkorn and Vladimir Putin is not so surprising. Complete impunity turns people into monsters. This is about good institutions. It's not about finding good people. Good people will turn bad. We need good institutions. Thailand needs equality under the law. If there is a way out of this Orwellian nightmare, it is the way of Pai and the way of Rosa Parks, a peaceful civil rights revolution through nonviolent protest for democracy and human rights. 50 years ago, the United States had a civil rights revolution when the country noticed that we were throwing our very best people in jail, the people who were human rights activists, peace activists, and democracy activists, people who just wanted to vote and wanted equal rights. And hopefully Thailand will wake up and realize what they're doing to innocent people. And I hope that Pai Dao Din can be our Rosa Parks for Thailand.
ในระยะเวลา 75 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีการทำรัฐประหาร 13 ครั้ง และมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ 20 ฉบับ การทำรัฐประหารแต่ละครั้ง และการประกาศใช้รัฐธรรมนูญที่เขียนโดยเผด็จการแต่ละฉบับ ทำให้ประเทศไทยและประชาชนไทยเดินถอยห่างจากการปกครองในระบบประชาธิปไตยออกไปทุกที ประชาชนไทยไม่มีเสรีภาพในการพูดและการแสดงออก รัฐบาลเผด็จการถือว่าเสรีชนที่จัดการชุมนุมคือผู้ต่อต้านรัฐบาล การประชุมหรือการสัมมนาและแม้แต่การเสวนาทางวิชาการ เผด็จการทหารถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อโค่นล้มรัฐบาล ขบวนการยุติธรรมในประเทศไทยไร้มาตรฐาน ประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งเป็นการใช้กฎหมายสองมาตรฐานและเลือกปฏิบัติ รัฐบาลไทยยังใช้อำนาจเผด็จการเข้าไปก้าวก่ายศาสนา ล่วงละเมิดกิจของสงฆ์โดยใช้อำนาจมาตรา 44 กดดันกลั่นแกล้งพุทธศาสนาในประเทศไทย พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เป็นกฎหมายที่ประชาชนไม่ยอมรับ เพราะนอกจากเซ็นเซอร์และริดรอนสิทธิส่วนบุคคลแล้ว บทลงโทษของกฎหมายฉบับนี้ยังรุนแรงเกินกว่าเหตุ ตัวอย่างที่ยกมาข้างต้น เป็นหลักฐานพอที่จะแจ้งให้ชาวโลกได้รับรู้ว่า รัฐบาลเผด็จการทหารไทยได้กระทำความผิดร้ายแรงด้วยการละเมิดปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน Against Universal Human Rights Declaration ที่ประเทศไทยได้ลงนามไว้กับสหประชาชาติ Red USA ในนามของคนไทยผู้รักประชาธิปไตย ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและที่อยู่นอกประเทศไทย ขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลเผด็จการทหารไทยดังนี้ 1. ยุติการใช้ความรุนแรงต่อประชาชน 2. ยกเลิกมาตรการยกเลิกกฎหมายมาตรา 44 ซึ่งเป็นกฎหมายเผด็จการที่สังคมโลกรับไม่ได้ 3. ให้รัฐบาลเผด็จการทหารปฏิบัติตามปฏิญญาสากลที่ประเทศไทยได้ลงนามไว้กับสหประชาชาติทุกมาตรา 4. จัดให้มีการเลือกตั้งอย่าง free and fair เพื่อปูทางไปสู่การปกครองในระบบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ และในท้ายที่สุด Red USA ในนามของคนไทยผู้รักประชาธิปไตย ขอเรียกร้องมายังผู้มีเกียรติทุกท่านณที่นี้ และสมาชิกของสภาคองเกรสทุกท่านของสหรัฐอเมริกา ช่วยส่งแรงกดดันไปยังประเทศไทยให้ปล่อยตัวนักโทษ 112 ให้ปล่อยตัวผู้ถูกกล่าวหาด้วยความผิด 112 และให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองทุกคนโดยปราศจากเงื่อนไข ขอบคุณครับ
Try citizens for lèse-majesté threat the national securities and citizens, and generally impose harsher sentence than civilian courts. There is no right to appeal. Ruling are handed down without announcement and any form of public observations. The result to the press, Journalists, critical academics, activists, and others continue to face intimidation, summonses from the authority, and arbitrary detention and arrest throughout the years. Cyber security bills. Cyber security bills from the junta increase the surveillance, prevent the publication of the sensitive material, and facilitate data interception and the website blocking. ผมพูดถึง 3 ส่วนก็คือส่วนของ monarchy system หรือว่าส่วนของ ระบอบกษัตริย์นะฮะแล้วก็พูดถึงกษัตริย์เองเป็นส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 ก็พูดถึง เครื่องไม้เครื่องมือที่เขาใช้ในการที่จะเป็น tyranny หรือว่าเป็นเผด็จการนะครับ ก็วันนี้เรามาพูดเราก็เน้นไปที่สื่อสิทธิเสรีภาพของสื่อสำหรับสื่อนี่ทางเผด็จการเขาควบคุมสื่อเมืองไทยเกือบทั้งหมดนะฮะแต่ก็ยังมีสื่อบางส่วนในเมืองไทยที่เขา พอจะมีความเป็นอิสระพอสมควรแต่ว่าเวลานี้เขาถูกคุกคามสิทธิเสรีภาพนะครับแล้วก็ล่าสุด ก็มีกฎหมายอะไรต่างๆออกมาแล้วก็สื่อต่างประเทศตอนนี้เขาก็จำเป็นจะต้องถ้ามาอยู่เมืองไทยเกิน3 เดือนเขาก็จำเป็นจะต้อง ขอวีซ่าซึ่งเขาเรียกว่า media visa ก็คือ M visa ซึ่งถ้าอยู่เกิน3 เดือนนี่ต้องขอแล้วก็อยู่ที่ว่าฝ่ายเผด็จการเขาจะให้หรือไม่ให้แล้วก็เขาอาจจะใช้อะไรก็ได้กฎเกณฑ์อะไรต่างๆนะอย่างที่เขาต้องการซึ่งอันนี้มันเป็นการขัดขวางหรือการเป็นการไม่ให้สิทธิเสรีภาพของสื่อนะฮะในต่างประเทศนี่เขาไม่มีนะฮะไม่มีแบบนี้ว่าใครจะพูดอะไร เขาคือมันจะเป็นการตัดสินใจของสื่อเองอันนี้เขาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญส่วนสื่อเมืองไทยเวลานี้ก็มีการ ยื่นกฎหมายที่เขาเรียกว่าเป็นกฎหมายที่เรียกว่าฆ่าสิทธิเสรีภาพของสื่อเลยก็ว่าได้แต่อย่างไรก็ตามกฎหมายอันนี้เนี่ยมันเป็นกฎหมายเผด็จการเห็นชัดๆเลยนะฮะก็คือ เขาจะทำอะไรเขาจะต้องไปลงทะเบียนแล้วก็ต้องไปเอาบัตรสื่อไปมี ID มีอะไรซึ่งมันเป็นเงื่อนไขที่ฝ่ายเผด็จการเขาสร้างขึ้นมาเขาก็สามารถ บังคับหรือว่าสามารถบอกได้ว่าคือเขาสามารถสั่งได้ว่าคุณจะสามารถเป็นสื่อหรือคุณจะไม่สามารถเป็นสื่อพวกสื่อต่างๆคนที่เป็นสื่อเขาก็จะกลัวแล้วเขาจะทำไม่กล้าทำในสิ่งที่เขาควรจะทำนะอันนี้อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่ากฎหมายนี้มันจะคุมถึงใครก็ตามที่เป็นที่อ่านข่าวก็ยังคุมนะฮะพี่ไปอ่าน ข้อความหรืออ่านข่าวใน ทีวีวิทยุ โทรทัศน์อะไรต่างๆ ซึ่งอันนี้เขาเป็นนักอ่านข่าวเฉยเขาจริงๆเขาไม่ได้เป็นสื่อนะฮะอาชีพเขาแค่อ่านข่าว เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะไปรวมเขากฎหมายอันนี้มันกว้างมากนะครับ แล้วก็ ในสหรัฐอเมริกาลักษณะนี้หรือในประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพเนี่ย เสรีภาพของสื่อที่สำคัญมากเขาจะไม่มีกฎหมายจะไม่มีการออกกฎหมายมาขัดขวางสื่อนะครับสื่อจะมีสิทธิเสรีภาพอย่างสมบูรณ์ แต่ว่า เขามีบัตรเพรสหรือว่าบัตรสื่อเนี่ยคนที่ออกให้นี่มันปกติแล้วจะเป็นองค์กรของสื่อแต่ละสื่อนะฮะไม่ใช่รัฐบาลออกให้มันไม่เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิเสรีภาพนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับผมก็อยากจะให้ ชาวไทย เราตระหนักว่าเมืองไทยเราไม่มีประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็ถ้าเรายังไม่มีประชาธิปไตยต่อไปแบบนี้เนี่ย สิทธิเสรีภาพของสื่อแล้วก็ของประชาชนในการแสดงออกเนี่ยเราอย่าหวังเลยว่ามันจะดีขึ้น มันมีแต่จะเลวลงนะครับ แล้วก็ ย้ำอีกทีหนึ่งระบอบประเทศไทยนี่เราไม่มีประชาธิปไตยนะเราอยู่ภายใต้ระบบเผด็จการกษัตริย์ ซึ่งมี3ส่วนคือ ตัวกษัตริย์เอง แล้วก็ระบอบกษัตริย์ก็คือ monarchy system แล้วก็ องค์กรหรืออะไรต่างๆ เครื่องไม้เครื่องมือที่เขาใช้ในการกดขี่ขูดรีด ประชาชนนะครับ
Victim of Article 112 Lese Majesty Law of Thailand. I really want you guys to hear the long version of my story, but yeah, we may need like 20 more minutes just for myself. Since we do not have that much time, so here's the short version back there in the West Coast. <laughs> Okay.
มานำเสนอเกี่ยวกับ ปัญหาการฟื้นฟูประชาธิปไตยในประเทศไทยว่า ข้อกฎหมาย Article 112 ไปขัดขวางการทำงาน ไปขัดขวางการฟื้นฟูประชาธิปไตยในประเทศไทยอย่างไร 112 เนี่ยไม่ได้ปกป้องเฉพาะตัวกษัตริย์เองเท่านั้น การปกป้องนั้นเชื่อมโยงไปมาหากันระหว่างตัวกษัตริย์กับสถาบันทหารที่ใช้ 112 เพื่อปกป้องตัวเองในการเคลมตัวเองว่า กำลังทำงานเพื่อปกป้องสถาบันกษัตริย์อีกทีหนึ่ง ไม่ได้พูดเรื่องเดียวพูดไปสองเรื่อง เรื่องที่เน้นไปที่ประชุมอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ปัญหาเรื่องโทษของกฎหมาย 112 ซึ่ง ถือว่าสูงเกินไปสำหรับ สำหรับการ criticize สถาบันหรือว่าการทำงานของสถาบันกษัตริย์ ลี้ภัย ทางการเมืองคดี112ใช่ครับ การทำงานของไอ้ House of Representatives เนี่ยก็คือเหมือน การทำงานมันจะเหมือนการเคาะระฆังร้องทุกข์มันเป็น House ของประชาชนที่จะเข้าไปพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเขา ให้แล้วจะมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรทำข้อมูลเก็บไว้ส่งไปที่ White House หรือว่า Congressman เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมได้ทำวันนี้ก็คือพูดถึงปัญหา ความไม่สมดุลระหว่างความผิดข้อกฎหมายบทลงโทษ หรือว่าการขัดขวางประชาธิปไตยส่วน ทางคอนเกรสจะมีนโยบายยังไง ช่วงที่เราเสนอปัญหาผมเชื่อว่ามันจะยังไม่มีอะไรมากไปกว่าการส่งหนังสือกดดัน เป็นไปตามระเบียบราชการของตามระเบียบทางการทูตนะฮะคงไม่ได้ถึงกับแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ปัจจุบันทันด่วน แต่ว่า สิ่งที่พอจะทำได้ก็คือ นี่เป็นครั้งแรกที่ ปัญหาเรื่องกฎหมาย 112 ซึ่งเอฟเฟกต่อประชาชนคนไทย ซึ่ง เข้ามาลี้ภัยในสหรัฐนี่เป็นครั้งแรกที่กฎหมายนี้ถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรและส่งเข้าไปยัง White House และ Congress ซึ่ง ช่วงนี้เป็นโอกาสอันดี เพราะว่า เป็นช่วงที่รัฐบาลใหม่ รัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์กำลังเข้ามาทำงาน ผมไม่รู้ว่าเขาจะ คิดแบบ ไม่รู้ว่าเขาจะ จริงจังกับปัญหาขนาดไหน แต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำในส่วนของเราคือเสนอปัญหาเข้าไป ถ้า ผู้รับผิดชอบด้านภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเห็นว่าเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเห็นว่านั่นเป็นปัญหา การแก้ปัญหาก็จะ ถูกแก้อย่างเป็นขั้นตอนคือ อาจจะเริ่มแรกส่งหนังสือร้องเรียนเข้าไปก่อน ปีหน้าเราอาจจะต้องมากันใหม่ ถ้าเรายังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง เริ่มนำเสนอมาตรการที่หนักขึ้นรุนแรงขึ้นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสิทธิมนุษยชนข้อนี้ในประเทศไทย
Temple in Thailand. As a lay person or Khalawat in Thai, I had a good experience to practice some meditation at Dhammakaya Meditation Center. A core of Buddhist meditation is to focus on stopping suffering and to find peace in one's own mind. The target is to stop suffering in our mind first, and we can find peace and happiness in ourselves. For Buddhists, known as Tambun, or doing good deed.
Do และหลังจากที่ตัวแทนทั้งสองประเทศได้ส่งรายงานพร้อมข้อเรียกร้องเกี่ยวกับปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนให้กับเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐไปแล้วนะครับ กลางเดือนพฤษภาคมนี้ เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศก็จะมีการนัดหารือเป็นการเฉพาะเกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องดังกล่าวด้วย นี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ